ถูกมิจฉาชีพสวมรอยใช้บัตรประจำตัวประชาชน เปิดเบอร์โทรศัพท์มือถือ เราจะต้องทำอย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ มิจฉาชีพนะครับมีอยู่ทุกรูปแบบจริงๆนะครับ โดยหลอกผู้เสียหายต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยอดฮิตนะครับ โทรมาหลอกผู้เสียหาย ในรูปแบบเป็นหน่วยงานรัฐนะครับ อาทิเช่น สวมรอยเป็นกรมสรรพากรไปรษณีย์นะครับ โดยใช้เบอร์ สาม ค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก True นะครับ อาจจะสวมรอยนำบัตรประจำตัวประชาชนผู้อื่นนะครับ ไปสวมรอยซื้อซิมโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็โทรหลอกผู้เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับวิธีการเช็คว่าเราได้ถูกมิจฉาชีพสวมรอยใช้บัตรประจำตัวประชาชน ในการซื้อซิมโทรศัพท์มือถือหรือไม่นะครับ เรามีวิธีเช็คง่ายๆนะครับ ด้วยการเช็คเบอร์โทรศัพท์ผ่านแอป สาม ชั้นนะครับของกสทช.นะครับ โดยให้เพื่อนๆนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เตรียม สอง สิ่งนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง เบอร์โทรศัพท์ที่เพื่อนๆใช้ปัจจุบันนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ดาวน์โหลดแอป สาม ชั้น กสทช.นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา กดลงทะเบียน เลือกลงทะเบียนออนไลน์นะครับ จากนั้นให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของเรา หมายเลขประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ปัจจุบันนะครับ เลือกค่ายมือถือที่เราใช้ปัจจุบันนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไป จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ เช่น ถ่ายรูปหน้าบัตรประจำตัวประชาชน หลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ พร้อมสแกนใบหน้าจนกว่าจะสำเร็จนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว เพื่อนๆนะครับก็จะมาพบหน้านี้นะครับสำหรับหน้านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเช็คดูได้ว่าเพื่อนๆนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์กี่เบอร์ ที่ซื้อซิมมาด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของเพื่อนๆนะครับ ภาพตัวอย่างผมมี เอ ไอ เอส สอง เบอร์ True หนึ่ง เบอร์นะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าเบอร์โทรศัพท์แปลกปลอมนะครับ ถูกมิจฉาชีพสวมรอยใช้บัตรประจำตัวประชาชนซื้อซิมโทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแจ้งค่ายโทรศัพท์มือถือที่เปิดเบอร์นั้นได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วลองไปทำดูนะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพสวมรอยใช้ชื่อเราซื้อซิมโทรศัพท์มือถือมาใช้ในทางที่ผิดนะครับ เราอาจจะตกเป็นเหยื่อและถูกดำเนินคดีก็ได้นะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมายนะครับ จาก Cyber Channel ของเรา สวัสดีครับ